房东，
เจ้าของบ้านประสบการณ์
经历经济，
เศรษฐกิจรถติด
堵车合格，
ได้มาตรฐานการจัดการ
管理国际，
นานาชาติถึงขนาด
甚至硕士，
ปริญญาโทโง่
笨，咱们，
พวกเราสะเพร่า
马虎，迷路，
หลงทางสายไม่ว่าง
战线重点，
จุดสำคัญผู้ประพันธ์
作者负责，
รับผิดชอบรอบรอบ
周围免费，
ฟรี ทางที่ดี
最好葡萄，
องุ่นสนับสนุน
支持正式，
เป็นทางการประมาณ
左右是否，
หรือไม่ป่าไม้
森林招聘，
รับสมัครหนัก
重，尊重，
ให้เกียรติละเอียด
仔细。